พื้นที่เขตป่าสงวนแห่งนี้เป็นพื้นที่ในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ และพื้นที่ต้นแบบการฟื้นฟู ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนันทนาการ และแหล่งศึกษาธรรมชาติเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงการปลุกจิตสำนึกให้เยาวชน มีส่วนร่วมในการรักษา และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของตัวเอง
เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ เรียนรู้กับเรื่องพันธุกรรมพืชต่างๆ เรียนรู้กับพืชบางอย่างที่หายากแล้วเราได้มีการอนุรักษ์ไว้เก็บรักษาไว้แล้วก็ต่อยอดนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่จะเสริมสร้างให้น้องๆหนูๆแล้วก็เยาวชนได้มีความเรียนรู้แล้วก็มีจิตใจที่รักผืนป่าจะด้วยช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาผืนป่าแห่งนี้ไว้ครับ
กรมป่าไม้เข้ามาดำเนินการจัดกิจกรรมนำเยาวชนในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอด แม่ระมาด พบพระ อุ้มผาง และอำเภอท่าสองยาง เป็นเด็กชนเผ่าปากากยอ ม้ง พม่า ไทยใหญ่และพื้นเมืองล้านนา เด็กๆจะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนป่า การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มีส่วนร่วมอนุรักษ์พืชหายาก ต่อยอดการเพาะกล้าขยายเพิ่มพื้นที่ป่าไม้และพันไม้ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยจัดค่ายเยาวชนรักพงไพร ให้เด็กๆเวียนกันเรียนตามฐาน แต่ละฐานจะสอดแทรกความรู้ในแต่ละด้าน อย่างฐานสร้างอาชีพสร้างรายได้จากพืชในท้องถิ่น จะสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้การเพาะพืชอาหาร สามารถนำไปปลูกเป็นอาหาร และนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ ฐานขยะเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการ reduce คือการลดการใช้ การบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็น reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ และ recycle คือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมา recycle กลับมาใช้ใหม่
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ผืนป่าค่ะ เพราะว่าแบบในสมัยก่อนนะคะ พ่อแม่เราเนี่ยก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมคะเราก็จะต้องตัดไม้ทำลายป่าค่ะ พวกหนูนะคะได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้รับความรู้ค่ะ อย่างเช่นที่โรงเรียนพวกหนูนะคะ ก็จะมีการเพาะต้นกล้าค่ะ เพาะต้นกล้าแล้วก็นำไปปลูกในป่าทุกๆ ปีเลยค่ะ เราก็จะชวนชาวบ้านแล้วก็ไปให้ความรู้กับชาวบ้านค่ะ
หนูก็ได้เป็นตัวแทนในการมาร่วมเข้าค่ายเยาวชนรักษ์พงไพรตั้งแต่ หนูอยู่ชั้นป สี่ แล้วค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ม สาม แล้วนะคะ ค่ะ หนูก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ ผู้ใหญ่หรือว่าคุณครูเขาได้สอนจากค่ายนี้นะคะ ไปใช้ในโรงเรียนค่ะ พวกหนูก็เป็นเยาวชน พื้นที่สูงนะคะ ที่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้อะไร แต่ว่ามีพื้นที่ป่าก็จริง แต่ว่าเราไม่สามารถแบบจะใช้ประโยชน์ได้เพราะเราไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณสมเด็จพระเทพมากเลยนะคะ ที่ นำความรู้ต่างๆที่พระองค์ท่านเนี่ยมีแล้วก็นำมาให้กับคนบนดอยชาวดอยอย่างนี้ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีความห่วงใยราษฎรในพื้นที่ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาตรวจเยี่ยมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริเหมืองผาแดงทุกปี และยังมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ ด้วยการปลูกไม้ป่าดั้งเดิมของพื้นที่ให้เป็นไม้ประธาน ผสมผสานกับการปลูกพืชเกษตร หรือไม้เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นได้ และโครงการอื่นๆอีกมากมาย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่ราษฎรชาวจังหวัดตากอย่างหาที่สุดมิได้
พระองค์ท่านนะครับได้มีโครงการในเรื่องของมียังมีเด็กนักเรียนบางส่วนที่ยังอ่านออกเขียนไม่ได้นะครับก็พระองค์ท่านมีดำริที่ให้จังหวัดนะครับตากได้มีการสำรวจแล้วก็จัดทำโครงการเสริมการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กที่ยังอ่อนในเรื่องของการเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกนะครับให้สามารถอ่านได้เขียนได้พูดได้นะครับตรงนี้คำที่เป็นภาษาไทยได้ตรงนี้ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านพระราชทานให้แก่พี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวจังหวัดตากทุกหมู่เหล่าเลยครับ